แล้วคนที่เขาตายพร้อมกันที่เราเห็นในข่าวเช่นว่าเพิ่ง ไปทำบุญมาทั้งคณะแล้วรถเกิดอุบัติเหตุทั้งคณะทั้งที่ไปทำบุญมาแต่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ไม่ดีอะไรเงี้ย
บุญปัจจุบัน
ครับ
ไอเหตุที่ว่าเกิดมาจากอดีตที่เขาเคย
อืม
ร่วมกัน หอมสตางค์กัน ฆ่าไก่ฆ่าหมูฆ่าวัวมากินร่วมกันอะไรประมาณ
อ๋อ ร่วมกันสร้างเหตุไม่ดีไว้
ถูก
ครับ
ร่วมกันปาณาติบาต
ครับ
ตอนลงไปตอนหลวงตาอยู่ที่ถ้ำอะนะ เมื่อก่อนมันมีสัตว์ป่าเยอะ หน้าถ้ำตรงนั้นนะมันเป็นต้นมะกอก
ครับ
ไอ้เก้งมันจะมากินเรื่อยมันจะกินมะกอก
อ๋อ
มะกอก เป็นโอ้โหมะกอกต้นนั้นนะ รสดีที่สุดแถวนั้นนะ คนแถวนั้นเวลามันออกลูกเขาจะมารอเช้าเขาจะมาเก็บ เห็นไหมตุ
ต้น
มะกอก
ที่ยังอยู่ต้น
นั่นน่ะต้นนั้นน่ะ <laughs> ทีนี้มันมีอีกเก้งตัวหนึ่งมันมาชาวบ้านเขาลุม
หน้าตึกนะครับ ลุง
มันเลยนะ ก็จะเอามันเป็นอาหารเนี่ย
โอ้
มันตายเลยนะตุ
ครับ
ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช้ไม้เนี่ย ล้อมกันทั้งหมู่บ้านล้อมลุมมัน
อืม
ที่เหลือ มันไปไหนไม่ได้มันก็ตายไง
โอ้โห
ตายแล้วมันอาฆาตไหมเอา
ครับ
อย่างนั้นแหละ
เพราะทุกชีวิตก็รักชีวิตตัวเองนะ
เอาก็ถูกแล้ว
หนูสวดมนต์นะครับหลวงตาก็บอกสวดมาได้ประมาณ3 เดือนแล้วฮะก็คือเวลาสวดมนต์ก็จะปิดไฟเปิดแต่ไฟดวงเล็กๆไว้ มีความรู้สึกว่าเวลาสวดมนต์เหมือนมีใครมาจ้องมองตลอดเวลาเนี่ย คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือว่าพอเรารู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยเขามามองทำไมเราต้องทำอะไร
มันคิดเองไม่ได้บางเรื่องทุก
ครับ
แต่บางเรื่องมันคิดได้บางเรื่องมันคิดไม่ได้หรอก นิมิตมันเกิดขึ้นเอง
โอ้ครับ แม่ไปช่วย คนที่โดนผีมาแฝงร่างแล้วทีเนี้ยแม่หนูก็โดนผีกะเล่นงานจนป่วยมาก เลยอยากถามว่าถ้าเกิดพาแม่ไป ทำบุญไปหล่อพระจะช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่เห็นยากเลยไม่ต้องไปไหนหรอก
ครับ
สวดมนต์เนี่ย เปลี่ยนภูมิให้เขาได้เลยอ่ะ ผีคุยง่ายกว่าคนทุก
อืม
ถ้าคนที่สวดพร้อมกันเนี่ยนึกถึงหลวงปู่แล้วก็เปลี่ยนภูมิให้เขาไปให้เขาไปเกิด วิญญาณเนี่ยง่าย พูดง่ายกว่าคน คนที่พูดยาก
ครับ โอ้
มีใครสวดจักรพรรดิไม่แถวนั้นอ่ะ
ถ้ามีแล้วให้เขาช่วยได้ยังไงครับ
ก็รวมกันมา
สวดให้แม่
แล้วก็ใช่ มันก็ไปสับเพกันให้แกนั่งอยู่ตรงกลางเมื่อไปแล้วมันอยู่เหลือเลย
ผีกะก็ผีกะฮะ
ผีไหนก็ได้
อืม
ผีทั้งหมดในโลกเนี้ย
อ่า
จะว่าผีอะไรก็ตาม มันไปจากคน
ครับ
คนที่เรียนนู่นเรียนเนี่ยจะเป็นผีกองกอยผีกระสือผีกระหังผีสารพัดผีอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ฝึกมาเนี่ยไปจากมนุษย์ทั้งนั้นแหละ
อืม
ถามว่ามันอยากเป็นไหม มันไม่อยาก
ผีเนี่ย
แต่โดยพื้นฐาน ของมันน่ะ คือโดยอาชีพของมันน่ะโดยความรู้สึกของมันคือมันต้องกินของดิบไง ใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็เลยติดของดิบมันก็มีจากสัตว์จากมนุษย์นะ
โอ้ ครับ
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ เอาแล้วหนูชอบกินปลาดิบเงี้ยฮะ
หนูอาจจะตายเป็นผีโพงก็ได้ในอนาคต
โอ้แซลมอนขายไม่ได้แล้ว
ถ้าหนูคิดถึงนะ ถ้าหนูทำบ่อยๆนะ
โอ
ถ้าห้นูไม่ได้ทำบุญอะไรเลยนะถ้าหนูไม่สวดมนต์ภาวนาเลยนะ หนูก็จำ สิ่งที่หนูบันทึกนั่นแหละ และหนูต้องไปในคลื่นนั่นแหละ
อืม ปลาดิบกับปลาสุกต่างกันนะหนูนะ
ปลาเด็บกับปลาสุกไม่ต่างกันนะ ปลาสุกคือทำให้มันสุก
อืม
ปลาดิบก็คือคนที่กินดิบ
แล้วแบบเขาตกขึ้นมาเลยแล้วแล่แล้วกินเลยเนี่ย
นั่นนะยิ่งเป็น
โอ้มันอร่อยมันสดมากเลยเนี่ยยังดิ้นแดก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 อยู่เลยเนี่ยกุ้งที่มันเต้นเต้นอยู่เนี่ยแล้วกินเข้าไปในปากเนี่ยหลวงตา
ถูก ลองไปถามมันดิ มันอยากให้เรากินไหมเอา
โอ้
เราไม่ถามมันดิ
ปลา ฮะ ปลาหมึกเนี่ยนะโอ้โห
โอ้
ตกหมึกนะฮะ ในท้องเรานี่มีวิญญาณเยอะเหมือนกันนะหลวงตา
เมียวิญญาณสารพัด
โอ้โห
ที่เราสวดมนต์มาเนี่ย
ครับ
มันมีประโยชน์กับวิญญาณที่เรากินนะ
โอ้โห
สัตว์ที่เรากินนะ เพราะจิตเราควบคุมธาตุทั้งสี่เราอยู่
ครับ
มันก็ไปทางธาตุ มันเป็นสัตว์ที่เป็น สัตว์ที่มีความอาฆาตเนี่ยเวลามันตายมันจะหลั่งสารออกมานะดู
สารแห่งความ
สารของความอาฆาตความปวดเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยมันมีส่วนตก มีสายใยทำให้เกิดโรคได้
ตกค้างของเศษกรรมนะ
ถูกต้องเลยฮะ เพราะฉะนั้นสวดมนต์หรือแผ่เนี่ย มันจะรอดมันเป็นเศษของกรรม
ครับ อืม
อ้าวก็สวดมนต์เนี่ย กรรมหนักก็เบาไงกรรมเบาก็หายแก่ช้าโรคน้อย
ครับ
อายุยืน
ครับ
ตายเร็ว
อืม เพราะเมื่อก่อนที่เราไม่สวดเราก็กินพวกนี้เป็นปกติอยู่แล้วแต่ทีนี้พอเรากินเรารู้จักการแผ่ให้เขา ก็ยังดีกว่า
ก็ดีกว่าที่เรากินแล้วมันไม่แผ่
ครับ
เหมือนคนถามหลวงปู่ว่าเรื่องกินอาหารมังสวิรัติกับกินสัตว์เนื้อสัตว์นะ ท่านบอกมันก็ดี เองกินสัตว์เองก็แผ่มันเนี่ย เองแผ่มันมันก็เพื่อนเองนั่นแหละ เพราะเองไม่ได้ฆ่ามัน
ครับ
เองไปกินที่ไหนไก่หมูหมากาไก่แล้วก็ เองกินเองก็แผ่มัน แล้วมาบุญกับเราตลอดชีวิตนะจ๊ะอะไรเนี่ยตลอดการเวียนว่ายตายเกิดเองก็มีเพื่อน
ครับ
เพราะไอสัตว์พวกนี้ในอนาคตมันก็เกิดเป็นคนไง เพราะฉะนั้นเองกินเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์
ครับ
เองกินไม่เป็นประโยชน์มันก็ไม่เป็นประโยชน์แหละ
ครับ เพราะมันต้องตายอยู่แล้วแต่จิตเรานึกคิดดี
ใช่ มันก็เป็นพวกเราไง
ครับ
การให้บุญเนี่ย มันจำแม่นนะสัตว์วิญญาณเนี่ยอย่างวิญญาณที่ตกค้างเป็นหลายพันปีเนี่ยเราไปปรับเนี่ยโอ้ ติดเลยติดเราเลยนะ ไม่ใช่มา ตามเรานะไม่ใช่ คือเขาเป็นเทวดาที่ไหนอะ เราสวดมนต์ที่ไหนเขาก็นึกมาสวดกับเรา คือวิญญาณเนี่ยมันเป็นวิญญาณ มันเป็นความรู้มันเห็น เรามันเห็น เพราะมันความผูกพันไง
ครับ
เราทำความดีมันไม่น้อมมาได้ยังไงล่ะ มันต้องพิสูจน์ด้วยนะตุ๊
ครับ
เนี่ยไปแผ่เนี่ย แผ่คนที่ไปแผ่เนี่ยบางคนเขาพิสูจน์ บ่อยๆเนี่ยเวลาเขาสวดนะพวกนั้นเป็นสายใยมาที่เราหมดเลย
โอ้
ใช่ไหม มันก็เลย ไม่ทำให้เขาไม่ขี้เกียจเนี่ย
พอรู้ว่าสิ่งที่ทำมันเป็นประโยชน์
ใช่คือการบังคับเลยไม่ให้ขี้เกียจลองคิดดูเนี่ยมันสวดได้สักกี่วันนะ อายุเราเนี่ยเอาได้กี่วันนะ
ครับ เหมือนพอจะขี้เกียจมีความรู้สึกมันก็มีอะไรบางอย่างมาทำให้เราต้องสวดให้ได้
ใช่ ไม่เห็นเลยเวลาตู้ไปไหนเนี่ยบางทีว่าจะไปทางนี้ทำไมมันไปทางโน้น
ครับ
ช่วยผมด้วยช่วยหนูด้วยเรียกมา เราก็เลยต้องไป ไปด้วยความรู้สึก
ครับ ตามความรู้สึก
ใช่ ไปโดยหน้าที่
ครับ
คือหน้าที่ชอบแผ่ <laughs> คลื่นชอบแผ่ก็จะมาไปที่ไหนมันก็แผ่มันก็แผ่มันก็เห็นไกลอ่ะวิญญาณอ่ะ
ครับ ครับ เหมือนบางครั้งวิญญาณเขาใช้กำลังเขาเฮือกสุดท้ายในการเรียกเราให้เรารู้สึก
ถูก
ให้ไปหาเขานะหลวงตา
ถูกเขาก็เป็นทุกข์เป็นเวลานาน
ครับ
คือคนในเวลาออกจากร่างเนี่ย มันไม่ได้ฝึกมันออกด้วยความทุกข์นะ ทุกข์เพราะ ธาตุ มันบีบ ดินน้ำไฟลมที่เราควบคุมจิตควบคุมอยู่เนี่ยมันบีบเพราะเป็นโรคเป็นของไม่พิษ
ครับ
แก่ชรา ประมาณเนี้ย เวลาออกมันก็ อารมณ์ไม่ดี เจ็บ อารมณ์เป็นทุกข์ ออกแล้วมันเปลี่ยนอารมณ์ได้ไหมไม่ได้ จะเข้ามาเปลี่ยนก็เข้าไม่ได้เพราะควบคุมไม่ได้ มันก็เลยทุกข์อยู่งั้นอารมณ์เป็นทุกข์อยู่งั้นจนกว่า ความรู้สึกคือกรรมที่เขาทำในโลกมนุษย์มันหมดมันจึงจะเปลี่ยนความรู้สึกได้
ครับโอ้
ตอนนั้นการเวียนว่ายตายเกิดถ้าเราพิจารณาจริงๆมันเป็นธรรมชาติ มันไม่น่ากลัวอะไร คือคุณกลัวคุณก็ตายอ่ะ คุณไม่กลัวคุณก็ตายอ่ะ ทำไมคุณไม่ฝึกล่ะ
ครับ
ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนี่ ท่านสอนจริงๆเลยคือการเวียนว่ายตายเกิดท่านสอนว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใคร เป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันว่ายตายเกิดไม่เกิดได้ยิ่งดี ไม่ต้องมาเกิดอีกนะ
ครับ
แต่ถ้าเราจะเกิดเราก็ต้องฝึกนะ เพราะเรารู้เราตายแน่นอนนะตายแล้วไปไหนเนี่ย คือจิตนะมัน ถ้าฝึกมันมีประโยชน์ เราจะเอาหล่อๆเอาสวยๆอย่างไรก็ได้ มีฤทธิ์ก็ได้
ครับ
ยังไงก็ได้ มันอยู่ที่ฝึกการฝึกฝนการเรียน พุทธศาสตร์มันคือการเรียนเรียนรู้เรียนชีวิตอะ เรียนการเวียนว่ายตายเกิด
เราสามารถฝึกจนเราไม่กลัวในความตายได้นะครับ
เกิดกับคนตายยังได้เลยทุก มันจะไปกลัวอะไรมันชิน ถามว่าเราเวียนว่ายตายเกิดกี่ภพกี่ชาติแล้วมันยังไม่ชินเลย
ยังไม่ชินในการตายเลย
เรายังกลัวเลย
กลัวตายอยู่
เพราะเราไม่ฝึกไง ถ้าเราฝึกเข้าไปถึงจริงเราจะกลัวไหมเอา
เพราะยังไม่รู้
เราพร้อมที่เปลี่ยนร่างได้เลยไง
ยังไม่แน่ใจในภูมิที่เราจะไป
ใช่
มันก็เลยกลัวตาย
ถูก เราไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหน <laughs> มันพิสูจน์ยากนะ <laughs> ถ้าเชื่อแล้วเนี่ย มันก็ต้องรีบ รีบฝึก
ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์
ที่บ้านทำร้านอาหารนะครับทีนี้ก็ต้องขายทั้งเนื้อสัตว์ขายทั้งแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย
ก็ไม่ขายก็ไม่ได้เพราะเป็นอาชีพ
ครับ
ทุกวันนี้มันต้องเรียนอาชีพมันต้องเรียน ไม่รู้อะ อาชีพมีเยอะแยะ
เพราะทุกอย่างมันเป็นกรรมใช่ไหมฮะ การที่เราทำให้คนมัวเมาหรือ
ถูก มันก็เป็นกรรมหมดแหละทุก
อ๋อ
<laughs> แต่ถ้าให้ดีก็คือ ถ้าไม่อยากมีกรรมอะไรก็ต้องบวชฮะ
<laughs>
ไม่ใช่บวชมาแล้วก็มาเหลือลอยชายอยู่แล้วไม่ใช่นะ บวชแล้วก็ต้องฝึกนะ
ครับ กรรมมันจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ยังไงครับหลวงตา ในสิ่งที่เราทำเป็นอาชีพต่างๆเนี่ย
ถ้าเราไปนึกถึงมันมันไม่มาหรอกนะ มันมาไม่ได้หรอก คือถ้าเครื่องเราเปิดอยู่เดี๋ยวจิตเราเปิดอยู่กับพระอยู่กับจักรพรรดิไตรสรณคมคือเราไปคุยทั้งโลกหรือเล่นอะไรทั้งโลกไม่นานเรากลับมาสวดมนต์นะ
ครับ
สวดมนต์ภาวนานะไอ้คลื่นพวกนี้มันเข้าไม่ได้ เพราะคลื่นที่เรานำมาเนี่ยมันมาจากทั่วสารทิศในโลกเนี่ย เข้าใจไหมเจ้า ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมและองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าองค์ไหนไม่เป็นจักรพรรดิไม่มีไง แล้วมันเป็นพลังงานที่ยังสืบต่อกันอยู่ มันไม่ใช่ของใคร ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าแต่ละองค์พระพุทธเจ้าแต่ละองค์อะ รวมบารมีไปแล้ว ไม่วิ่งแล้ว คือรวมแล้ว
ครับ
มันถ้าเราจะสัมผัสได้คือสัมผัสได้ย้อนหลัง ตอนที่ท่านเป็นคนเป็นพุทธเจ้านะอายุท่านเป็นยังไงกันเนี่ยย้อนไปอีกคือการสร้างบารมียังไง คือมันทิ้งไว้ในโลกนะ พลังงานไม่สูญหายไปจากโลกกรรมมนุษย์เนี่ย ทุกคนเลย ไม่ว่าใครทั้งนั้นนะ ที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันพิสูจน์ได้เนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่ศาสนา ปกติธรรมดานะโอ้โห หลวงพ่อท่านบอกศาสนาพุทธเนี่ยควบคุมศาสตร์ทั้งหมดใน โลกธาตุ เองเรียนพุทธ ศาสตร์เดียวเนี่ยเองรู้หมดเลย แต่ชาตินี้ เองรู้กินก่อนกันแล้วกัน <laughs> รู้ตัวเองก่อน
ครับ รู้ตัวเองนี่เราต้องรู้อะไรบ้าง
รู้การเวียนว่ายของตายเกิดของเราในอดีตเนี่ยอย่างเด็กๆเอาตุบันทึกไว้
ครับ
กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ตุทำกรรมอะไรไว้มันก็อยู่ในโลกนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
มันอยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเราเป็นตัวบันทึก
ครับ
แต่เรานึกมันมาไหม
มา
ชาตินี้นะชาติที่แล้วก็เหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่เราทำจิตให้มันเบาขึ้นนะ
ครับ
ไม่ติดในคลื่นโลกนั่นเอง อยู่กับคลื่นของ ธรรมะ
ครับ
คลื่นของพุทธศาสตร์
อืม
คลื่นของไตรสรณาคม
ครับ
คลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มีอดีตปัจจุบันไปอนาคตอยู่ที่เรา
ครับ
คลื่นอยู่ที่เรา เราสามารถจะย้อนได้
มีคนถามอย่างเรื่องรูปลักษณ์ต่างๆที่เป็นบุคคลสำคัญเนี่ยแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนสงสัยว่ารูปลักษณ์เนี่ยเกี่ยวกับหลวงปู่หลวงตาไหมรูปลักษณ์นี้เกี่ยวกับหลวงปู่หลวงตาไหมคนนี้เกี่ยวข้องอะไรกันไหม
ซ้อนกันดิ ซ้อนรูปลักษณ์ไป
ครับ
สอนหลวงตาไปในรูปลักษณ์ในอดีตเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นคลื่นเดียวกันก็ใช่ เขาฝึกมาตั้งแต่ หลวงพ่อแนะนำแล้ว เองก็สอนดูสิท่านบอก
ครับ ถ้าซ้อนยังไงแล้วถึงรู้ว่าใช่ตรงกัน
ใช่ความรู้สึก
อ๋อ
จริงไม่ต้องซ้อนเราเขียนก็รู้แล้ว
ครับ
ความรู้สึกแรกก็รู้แล้ว
อืม
มาใช่
แล้วเรามี
รู้แล้วก็อย่าไปยุ่งอย่าไปติด
อย่าไปยุ่ง
นั่นมันเป็นอดีต เอาปัจจุบันไปอนาคตโน่น
อ๋อ มีแบบรู้ปลอมๆไหมฮะ แบบโอ้โหเห็นรูปลักษณ์นี้ถูกใจแล้วเอาเราไปซ้อนแล้วเราก็คิดว่าเราเป็นคนนี้เลยฮะ
มีเยอะ พระนเรศวรนะ
โอ้
โอ้มีเยอะเลย
เพียบเลย
เยอะเดี๋ยวพอเวลาเขา มีปัญหาก็รวมตัวกันไปที่องค์เดียวไง เวลาเขากระจายเกิดมันก็องค์เดียวไง
โอ้
ประมาณนั้นแหละ
จิตเป็นหนึ่งตอนนั้น
จิตเป็นหนึ่ง ใช่
ครับ
ตัวจริงอยู่ไหนไม่รู้ <laughs> ตัวจริงเขาก็ยิ้มยิ้มอยู่แหละ
สวดมนต์กับหลวงตามาได้ก็หลายปีแล้วนะครับหลวงตาทีนี้พอฝึกไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มมีกำลังเริ่มสัมผัสนู่นนี่นั่นได้ควบคุมอารมณ์ได้บ้างแล้วก็ไวขึ้น คืออยากถามหลวงตาว่า พอดีมีคนรู้จัก กับแม่หนึ่งคนเนี่ยแล้วทีนี้คือคนเนี้ยเขาจะมา ชวน คุณแม่ไปไหนสักที่หนึ่งพอเราเห็นหน้าเนี่ยเรามีความรู้สึกปวดหัว เหมือนมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้แม่เนี่ยไปกับบุคคลนี้นะแต่ก็ไม่กล้าพูดออกมาไอ้ความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เรียกว่าอะไรและเราจะทำยังไง
เซน
ครับ
ลองปล่อยไปดิ เดี๋ยวจะรู้
ครับ
แม่เขาเชื่อเราไหมล่ะ
ก็เป็นกรรมของแม่บอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อ
ใช่เขาไม่เชื่อก็เป็นกรรมของเขา ความรู้สึกเราเนี่ยถ้าสวดจริงๆแม่นนะแต่เราช่วยใครไม่ได้นะจุ
รู้เฉยๆแล้วก็ตามพิสูจน์ในสิ่งที่รู้
รู้เนี่ยช่วยใครไม่ได้ เพราะเป็นกรรมของเขาก็มาก็ต้องไปนะ
โอ้
พอกลับมาแล้วก็จะรู้แล้ว
หรือเราสามารถทำให้สิ่งที่เขาเจอมันเบาลงหน่อยได้ไหมฮะ
ก็การแผ่เวลาสวดก็แผ่
ครับ
ไปตามขึ้น มันเป็นสายใย เขาเป็นแม่เราไง
ครับ
หนักไอเป็นเบาเบาก็หาย คือมันเป็นประโยชน์นะสวดมนต์เนี่ย
ครับ
เวลามีอะไรเราจะรู้สึก เราช่วยตัวเองเราได้จะช่วยคนอื่นเนี่ย ยาก
ยาก
ยกเว้นแผ่เทวดาแผ่ภพภูมิที่เกี่ยวข้องกับเขาแถวนั้นน่ะ ให้เขาดูแลล่ะ
ครับ
มาบุญกับเรานะอะไรประมาณนี้
สวดมนต์มาเกือบ6 ปีแล้วค่ะ
บวชได้แล้ว6 ปีแล้ว
<laughs> ทุกครั้ง
ตั้ง6 ปีแล้ว
ทุกครั้งเวลาที่มองภาพหลวงปู่นะครับ เมื่อไหร่ที่หน้าหลวงปู่ อมชมพูเขาจะถูกลอตเตอรี่
โอ
แต่
้
เมื่อไหร่ที่หลวงปู่ อมยิ้มด้วยแล้วหน้าอมชมพูด้วยจะถูกทั้งลอตเตอรี่และหวยใต้ดิน
โอ้
แบบจัดเต็ม
โอ
แต่ว่าไม่เคยเกิน
้
50,000
โอ้
เลยอยากถามว่าถ้าอยากให้เกิน ต้องทำยังไงหรือหลวงปู่ต้องทำท่าอะไร
ร้อย
<laughs>
ต้องไปถวายท่าน
อ๋อ
30%
อ๋อ
ร้อยละ 30
ครับ
มันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้านไป
โอ้โห ครับ
30%
แต่โชคลาภนี่มันเป็นบุคคลอย่างนี้บางคนก็ถูกตลอดเลยนะ
มันมีเชื้อจุ
ครับ
คนที่ถูกตลอดบางทีเขาไม่ได้ทำตลอดเขาก็ตัดเหมือนกัน
โอ้ อ๋อทำต่อด้วย
นะสายใยมันหมด
ครับ
ไม่มีสายใยต่อมันก็หมดไง
ไอเราก็เห็นคนอื่นเขาถูกกันจังเราก็ตะบี้ตะบันสวดนะเฉียดไปเฉียดมาฉิวไปฉิวมาอยู่นั่นเนี่ย
เฉียดไปเฉียดมา
โอ้
เขาเรียกว่าไม่ใช่นักเล่น นักเล่นเนี่ยโอ้
<laughs>
เขาเล่นกลับไปกลับมา
ครับ คือสวรรค์แต่ละชั้นอะไรเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปและได้อยู่ชั้นไหนฮะหลวงตา
กรรมเป็นตัวกรรม
ครับ
สวรรค์แต่ละชั้นน่ะ มันอยู่ที่กรรมเราที่สร้างในโลกมนุษย์เนี่ยนะ มันให้ทานมันรักษาศีลมันเจริญภาวนา มันบันทึกบุญมันอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรเยอะแยะไปเลยฮะ กรรมเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไปพรหมก็ต้องอารมณ์เบา ต้องสวดให้มันเบา อารมณ์ไม่รำคาญ
ครับ
อารมณ์ของพรหม
โอ้
ปกติแล้วในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยเขาขึ้นพรหมอยู่แล้ว
ครับ
อารมณ์ไม่รำคาญ ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงถึงรำคาญก็ไม่นานนั่นคืออารมณ์พรหม มันจะขี้อะไรออก อารมณ์สบายอารมณ์พรหมเนี่ยมันจะขี้อะไรออก
ครับ คือถ้าเรา
มันเหนือบุญเหนือเทวดา
เหนือไปอีก
เพราะไออารมณ์พรหมเนี่ยมันต้องผ่าน คนจะเป็นปัจเจกภูมิจะเป็นหนอพุทธภูมิหรือหัตถภูมิเนี่ย หรือเป็นเสากภูมิเนี่ยจะสร้างบารมี มันต้องผ่านอารมณ์พรหมนะสุ
ครับ
เพราะเหนือพรหมขึ้นไปเนี่ยเป็นดินแดนที่ไม่เกิด เหนือพรหมเนี่ยเป็นเมืองแก้วไว้
ครับ
แต่ถ้าขึ้นพรหมเมื่อไหร่เนี่ยเราจะรู้เราเลยพิจารณาว่าภพชาติเราสร้างบารมียังไง จะบันทึกบุญยังไง
ครับ
ประมาณนี้ คือฐาน ที่เรียกว่ากรรมฐาน หลวงพ่อท่านไม่ให้ทำอะไรก่อน ให้ฝึกฐานก่อนหลวงตาฝึกกับท่านมา29ถึง44ก็บวช44ยังไม่ทำนะพอบวชเสร็จแล้วไปอยู่ที่ถ้ำตั้งหลายปี 5-6 ปีไม่ได้ทำ ไม่ใช่ทำเลยนะ ไม่ใช่บวชแล้วทำเลยนะไม่ใช่ ใช้เวลา 4-5 ปีระหว่างอยู่ที่ถ้ำเนี่ย ปีหนึ่งอาบน้ำหนเดียวนะ 4-5 ปีปีละ1 ครั้งอาบน้ำ ไอ้ท
ฮัลโหลี่
ไม่อาบน้ำเพราะเหตุไรรู้ เพราะน้ำมันอยู่ไกล ไปใหม่ๆชาวบ้านเขาหาบน้ำไม่ให้เราอาบไหม
อืม
โอ้เกรงใจเขาว่าโจ
<laughs>
ข้าวก็ไม่ให้กินนะ เช้าก็เอาข้าวมาให้กินด้วยแล้วเอาน้ำไม่อาบด้วย
ครับ
ก็เลยบอก ไม่เท่าไม่ต้องนะ ไม่ต้องหามาหรอก ไม่อาบโน่นมาอาบทีเดียวนู่นอ่ะเมษา
ไม่เอา โอ้
มาสงกรานต์
หนาว
ลองทำดูสิ สัก7 วันไม่อาบ
อ๋อ
แต่ต้องแปรงฟันนะ
<laughs> ต้องอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ
ก็อยู่คนเดียวไง ก็อยู่ในห้องก็อยู่ในถ้ำ
<laughs> โอ้
อยู่ในห้องแอร์ก็ได้ รับรองเหงื่อไม่ออก
อืม
อยู่สัก3 วันก่อนถ้าอยู่ได้ก็ได้นะ ฝึกกรรมฐานเนี่ยมันใหม่ๆนี่แหละ ถ้าทนใหม่ๆได้นะถ้าทะลุไปแล้วก็โอเคแล้ว
ครับ
ปกติแล้ว อยู่ที่ไหนก็ได้แล้วทุก
อยู่ที่ไหนก็ได้ ทะลุที่หลวงตาว่าเนี่ยมันทะลุแบบไหน
มันอยู่ได้ไง ไม่ดิ้นไง
อยู่ได้เป็นปกติแล้ว
ใช่
ครับ
มันไม่ดิ้นแล้วไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
มันก็อยู่ถ้ำเนี่ย เดี๋ยวให้ยายหมวยส่งข้าวยายหมวยส่งอยู่แล้วมาทุกวันนะ อยู่ไหมล่ะไม่อยู่
ถ้าหากว่าเรามีพื้นที่เล็กๆนะครับหลวงตาแล้วก็มีจุดประสงค์ว่าอยากจะสร้างพื้นที่สวดมนต์เฉพาะ กลุ่มเล็กๆนะครับแล้วก็ จะช่วยงานหลวงปู่ เกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิดอะไรประมาณนี้ฮะ
ทำได้เนี่ยโต
ครับ
ไม่ต้องไปไหนนะสวดมนต์นี่แหละ
อืม
พากันสวดเนี่ยบ่อยๆสวดทุกวันนะห้ามขาดนะ
ครับ
ขาดไม่ได้นะ
อืม
ห้ามไปไหนด้วยนะ
ห้ามไปไหนด้วย
ต้องมีคนสวดนะ
ต้องอยู่กับที่เราเนี่ย
ตอนสมัยหลวงตาอยู่ที่ถ้ำหลวงตาสวดทุกวันนะ
ครับ
ไม่เคยขาดเลยนะ
ก่อนจะออกมาใช่ไหมฮะ
ตู้น้องมาแทนเลยออกมาไง บอกให้ตู้น้องสวดเลยติดเลย หลวงตาเลยชิ่งออกมาเลย
ครับ
ตอนนี้ตู้น้องหลอกอีกหลายองค์มาแทนตู้น้องออกไปแล้ว ใช้เวลา10 ปี
ครับ
เนี่ยเขาออกไปแล้ว เขาออกไปเที่ยวแล้ว